สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ กับงวดวันที่ หนึ่ง เดือน หก หกสี่ นะคะ แนวทาง เจ็ดเก้า และ หนึ่งสี่ ค่ะ อาจารย์บ้านไผ่เมืองพล หนุ่มขอนแก่น แอดน้องเฟย์เสือตกถังพลังเงินดี วิ่งตามหาความสำเร็จ อาจารย์ปรีชานะคะ อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทาง แอดก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ เราไปชมแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมแนวทางแรกงวดวันที่ หนึ่ง เดือน หก หกสี่ กันเลยนะคะ เด่นบนที่ เก้า รอง สาม และ แปด นะคะ คู่โต๊ดบน เก้าสาม เก้าแปด สามแปด สี่แปด นะคะ เด่นล่าง ห้า รองที่ ศูนย์ และ หก ค่ะ คู่ล่าง ห้าหก ศูนย์หก ห้าเจ็ด สองสี่ ดับบนที่ หก นะคะ แอดวินะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ตามต่อกันที่หวยพะเยานะคะ สองตัวบนไปกลับค่ะ สามศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองเก้า สามหก สามแปด สามเก้า สี่เก้า หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะคะ ตัวเด่นตัวเน้นก็คือตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดง สามศูนย์ สามแปด สามเก้า เจ็ดแปด สี่หางด้วยกันนะคะท่านผู้ชมขอขอบคุณแนวทางหวยพะเยาด้วยค่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะ ชุดสองตัวนะคะ ห้าสอง สองห้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าเจ็ด เจ็ดห้า สองศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางอาจารย์ปรีชานะคะ รัฐบาลไทยค่ะ วิ่งรูดที่ศูนย์ ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดศูนย์สาม แปดศูนย์สี่ เจ็ดสี่สาม หนึ่งหกสี่ สองตัวนะคะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม ศูนย์สาม แปดศูนย์ แปดสี่ ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ สี่สาม หกสี่ ค่ะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ปรีชาก็เข้าที่ เก้าเจ็ด ตัวกลับนะคะทุกสำนักทุกอาจารย์มีหลุดมีเข้านะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หากเลขตัวไหนตรงกับใจท่านผู้ชมก็จัดเลยนะคะ ต่อกันที่แนวทางนี้นะคะ เข้าที่หนึ่งสี่ค่ะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่สามและหกค่ะ สามสี่ สามแปด สามเจ็ด สามเก้า หกสี่ หกแปด หกเจ็ด หกเก้า ชุดสามตัวค่ะ สี่สามเจ็ด เก้าหกเจ็ด ศูนย์แปดสี่ บนล่างไปกลับนะคะ รอผลออกค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ มาตามต่อกันที่แนวทางนี้นะคะ ห้าเก้าเจ็ด ตรงๆนะคะ จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่แอดไม่ได้เอามาอ่านนะคะ แอดเห็นงวดนี้แอดก็เลยเอามาฝากท่านผู้ชมค่ะ บนนะคะ สี่หกแปด สี่แปดศูนย์ สี่หกศูนย์ หกแปดศูนย์ ค่ะ รัฐบาลวันที่หนึ่งเดือนหก หกสี่นะคะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาตามต่อกันเลยค่ะ แนวทางของน้องเฟย์นะคะ บนและล่างค่ะ เก้าศูนย์ เก้าสาม เจ็ดสาม แปดสาม สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามห้า ตัวกันที่ สามสาม นะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางรัฐบาลปิดตามหาลาภค่ะ เม็ดเดียว สองหก เน้นๆค่ะ พี่ควายคนโก้นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อเด่นสอนอบนนะคะ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะคะ ตัวเลขก็เยอะนะคะ หากชื่นชอบตัวไหนท่านผู้ชมก็เน้นแต่ตัวที่ชอบนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางหนุ่มขอนแก่นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าค่ะ ตามต่อกันที่บนก่อนนะคะ เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เจ็ดหก แปดสาม แปดห้า แปดเก้า เจ็ดแปด สองตัวล่างนะคะ สามศูนย์ สามห้า ห้าศูนย์ สามเจ็ด เก้าศูนย์ สามสี่ เจ็ดศูนย์ สามหก นะคะ ขอขอบคุณแนวทางหนุ่มขอนแก่นด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่อาจารย์สอเมืองชัยนะคะ หน่วยล่างให้เด่นที่ศูนย์นะคะ สองตัวล่างระยะสั้นวัดดวง เม็ดเดียวค่ะ เจ็ดศูนย์ เน้นๆค่ะ ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์สอเมืองชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่วิ่งตามหาความสำเร็จนะคะ ชุดสรุปบนค่ะ สามตัว สาม สาม แปด สาม แปด สรุปล่าง ห้า เจ็ด และ ห้า เก้า ค่ะ ตามต่อกันที่เสือตกถังพลังเงินดีนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ เจ็ด เก้า นะคะ เด่นที่ หก รองที่ แปด ชุด สาม ตัวค่ะ เก้า หก หนึ่ง เจ็ด หก สี่ เก้า แปด หนึ่ง เจ็ด หก ห้า เก้า แปด สี่ สอง แปด หก เก้า แปด ห้า สอง หนึ่ง สี่ ชุด สอง ตัว หก หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ห้า หก สี่ แปด สี่ หก แปด แปด หก สี่ แปด แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ระวังเบิ้ลหาม หก สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สอง สี่ สี่ หก หก แปด แปด นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ ที่แนวทางอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะท่านผู้ชม หนึ่งมิถุนาหกสี่ ล่างเน้นๆชุดเต็มค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่สาม สองสี่ สองหก สี่เจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด หกสาม หกสี่ หกหก หกเจ็ด นะคะ สิบหก ชุดกำลังดี มาดูชุดตัด หก หางด้วยกันค่ะ ศูนย์สาม สามห้า ห้าเจ็ด ศูนย์สี่ สามสี่ สี่เจ็ด บนและล่างนะคะ ตามต่อกันที่ สาม หางค่ะ ต่อกันที่ชุด สาม หางล่างเน้นๆของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ สี่เจ็ด สามหก ห้าเจ็ด โชคดีมีตังใช้ค่ะ เรามาต่อกันที่อาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าค่ะ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก นะคะ เขาจะว่าลอกการบ้านคนอื่นเขาผิดถูกก็ลงเลยนะคะ แล้วแต่บุญวาสนาค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางปังๆแบบนี้มาให้ทางช่องนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมานะคะ แล้วพบกันใหม่แนวทางเด็ดๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ